พบกับ Eco Car ราคาสุดคุ้ม พร้อมชุดแต่งรอบคัน คุ้มค่าแค่ไหนไปชมกันค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับแอมอีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะคะแอมมาพร้อมกับรถขวัญใจวัยรุ่นกันเลยทีเดียวนะคะ กับเจ้าคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris เครื่อง 1.2e นั่นเองนะคะ เป็นปี 2018 เลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วที่สำคัญคันนี้เราแต่งสเกิร์ตมาให้รอบคันกันเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวเราไปชมความงามของรถคันนี้กันค่ะ มาดูในส่วนของด้านหน้าเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นสีขาวนะคะสี super white เลยนะคะ สีเดิมจากโรงงานกันเลยทีเดียวนะคะ เน้นเดิมๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สวยถูกใจแน่นอนเรามาพร้อมกับชุดแต่งรอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสเกิร์ตนะคะ ด้านหน้านะคะ สเกิร์ตของเราก็สวยงามเลยทีเดียวนะคะ ดูโดดเด่นตัดกับรถสีขาวมากๆเลยนะคะ มาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างนะคะสำหรับคันนี้นะคะเป็นตัว E นะคะ เราจะได้ในส่วนของแม็กจากโรงงานมานะคะ พร้อมล้อใหม่แกะกล่องกันเลยทีเดียวนะคะ ถ้าเป็นตัว J นะคะก็จะได้ในส่วนของล้อกระทะนะคะ แต่ตัวนี้เป็นตัว E นะคะ เราจัดแม็กจากโรงงานมาให้เลยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของสเกิร์ตนะคะ ด้านข้างนะคะ ที่ตกแต่งมาให้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่านะคะ ดูเท่ขึ้นเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของกระจกมองข้างนะคะ ก็จะมีในส่วนของไฟเลี้ยวอยู่ตรงกระจกมองข้างเลยค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านหลังกันบ้างนะคะ นอกจากสเกิร์ตนะคะ ที่เราแต่งมาให้รอบคันกันแล้วนะคะ เรายังจัดในส่วนของเซ็นเซอร์นะคะ ถอยหลังมาให้อีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่านะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ยังมีในส่วนของสปอยเลอร์นะคะ ด้านหลังมาให้อีกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราเปิดไปดูข้างในกันนิดหนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ สำหรับด้านในนะคะสามารถเก็บของสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวนะคะแล้วที่สำคัญนะคะ เบาะตรงนี้นะคะสามารถพับเก็บได้นะคะ เราอาจจะใส่จักรยานนะคะ หรือไปเที่ยวเป็นครอบครัวสัมภาระเยอะนะคะ ไม่มีคนนั่งด้านหลังเราก็สามารถพับเบาะตรงนี้นะคะ เก็บไปด้านในได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของภายในกันบ้างเลยนะคะสำหรับภายในตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัว E นะคะ ตัว E ก็จะมีในส่วนของ control ของเราก็จะมีสีเงินตัดกับสีดำนั่นเองนะคะ เครื่องเสียงของเรานะคะ ตรงนี้นะคะก็สามารถเชื่อมต่อ USB ได้นะคะ เชื่อมต่อบลูทูธได้อีกด้วยสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็แอร์ของเราก็จะเป็นในส่วนของระบบแอร์แบบออโต้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะคะออปชันก็จะเยอะนิดนึงนะคะสำหรับตรงนี้นะคะ แล้วก็ ตรงนี้จะเป็นในส่วนของตัว E ตัว E ของเราก็จะมีในส่วนของปุ่มฟังก์ชันต่างๆ อยู่ตรงพวงมาลัยนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของเปลี่ยนโหมดได้นะคะ ตรงพวงมาลัยนะคะ เบาเสียง เปิดเสียงเลื่อนเพลงได้หมดเลยนะคะ แล้วที่สำคัญสำหรับยาริสตัวนี้นะคะ save ความปลอดภัยได้ดีเยี่ยมเลยทีเดียว เพราะว่ามีถุงลมนิรภัยทั้งหมด 7 ลูกด้วยกันเลยค่ะ โอ้โห เรียกได้ว่านะคะ ถึงจะเป็นรถอีโก้คาร์รถเล็กของเรานะคะ แต่ว่าความปลอดภัยนะคะ สุดๆกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ สำหรับห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ เรียกได้ว่าถึงจะเป็นรถเล็กอีโคคาร์แต่ว่ากว้างเลยทีเดียวนะคะ แล้วที่สำคัญสำหรับคันนี้นะคะ มีถุงลมให้ด้านหลังนะคะ ตรงนี้นะคะ1ลูกตรงนี้1ลูกเลยทีเดียวนะคะ ถือว่าเป็นรถเล็กที่ปลอดภัยเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไป test ได้กันนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้ค่ะ ว่าเครื่องจะแน่นขนาดไหนนะคะ ไปเลยนะคะ นี่นะคะโอ้โหเป็นรถอีโคคาร์ที่ออกตัวแบบสบายๆกันเลยทีเดียวนะคะ ไม่อืดด้วยนะคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญส่วนตัวแอมนะคะ ก็ใช้ Yaris ตัวนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะว่า สำหรับ Yaris คันนี้นะคะ เป็นรถที่ประหยัดน้ำมันมากเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ ขับทางไกลก็ไม่เป็นกังวลเลยนะคะ ถึงจะเป็นรถอีโคคาร์นะคะ ไปถึงเมืองกาญได้แบบสบายๆกันเลยทีเดียวนะคะ ขึ้นเขาก็ได้นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญ save ความปลอดภัยได้แบบดีมากเลยนะคะ เพราะว่ายาริสตัวนี้นะคะ มีถุงลมถึง 7 ลูกด้วยกันเลยนะคะ ไปเลยนะคะ ใครที่สนใจคันนี้นะคะต้องรีบเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ไมล์น้อยด้วยนะคะ ไมล์แค่ 50,000 กิโลเท่านั้นนะคะ รถสวยสภาพไมล์น้อยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ เจ้ายาริสคันนี้นะคะ ตอบโจทย์ลูกค้าได้ดีทีเดียวไม่ว่าจะขับในเมืองนะคะ หาที่จอดก็ง่ายนะคะ แล้วก็ขับทางไกลก็ไม่ต้องเป็นกังวลแน่นอนค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ ส่วนตัวแอมก็ใช้อยู่นะคะ ถือว่าดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ Toyota Yaris คันนี้นะคะ ขอย้ำสเปคอีกหนึ่งครั้งนะคะคันนี้เป็นเครื่อง 1.2e นะคะ ราคานะคะบอกคำเดียวเลยว่าเบาสบายมากๆ เราขายกันแบบราคาประหยัดเลยทีเดียวนะคะ ขายเพียง 399,000 บาทเท่านั้นสำหรับคันนี้เป็นปี 2018 เลยทีเดียวนะคะแล้วที่สำคัญนะคะถึงจะเป็นในส่วนของรถอีโก้คาร์นะคะ แต่ว่าคันนี้เรามีถุงลมนิรภัยให้ถึง 7 ลูกด้วยกันเลยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการเดินทางนะคะ ถึงจะเป็นรถเล็กประหยัดน้ำมัน ความปลอดภัยก็ต้องมาที่ 1 เป็นอันดับแรกแน่นอนนะคะ แล้วที่สำคัญสำหรับคันนี้นะคะ เรามาพร้อมโปรโมชั่นสำหรับเดือนนี้กันอีกด้วยนะคะ ใครที่จัดจองในส่วนของรถคันนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ ในส่วนของคูปองน้ำมันมูลค่า 1,500 บาท หรือจะเลือกในส่วนของถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีกับเราอีก 1 ปีได้อีกด้วยนะคะ แล้วยังไม่หมดนะคะ เรายังมีในส่วนของ Wireless Charger นะคะ แท่นชาร์จไร้สายให้อีกด้วยนะคะ แล้วก็ขวัญใจวัยรุ่นนะคะ พลาดไม่ได้แน่นอนกับเซิร์ฟสเก็ตบอร์ดนะคะ เรียกได้ว่าเราจัดโปรโมชั่นของแถมจัดหนักจัดเต็มมาให้กับคุณลูกค้าเลยทีเดียวนะคะ นอกจากได้รถราคาพิเศษแล้ว ได้ของแถมอีกเยอะแยะมากมายแล้วนะคะสำหรับวันนี้ใครจัดจองกับเรานะคะ เรายังมีในส่วนของ GPS บริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้อีกด้วยนะคะ ใครอยากได้นะคะ รีบโทรมาหาเราได้นะคะ ที่เบอร์ 0611781999 นะคะ 0611781999 นะคะ รีบเลยค่ะ